สวัสดีครับวันนี้ก็มาที่เราไส้ดงนะครับ สามสิบแปดนก เก้าสิบเจ็ดนกครับ เป็นบรรยากาศการแต่งครับนี่ครับดู สักทีเดียว ใจบุรีกวนติ้นใจ กระเซ้งไส้ตนไส้ดงบางยศมากันไหมครับตามปัน นี่ครับ กาวกับวันนี้น้องๆจุดเจรีก้าวนะครับ ตัวดีที่มานะครับ
ฝากติดตามช่องเสื้อเมกใบเสื้อกินหญ้าทางช่อง
อันนี้
TikTok
กลมๆนี่ไปไหนไปไหน
YouTube และ Facebook ด้วยนะครับฝากติดตามช่องเสื้อเมกด้วยครับ
กลมๆนะครับกลมๆ
นึ่งมานึ่งมานึ่งมาเร็ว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  เร็วไอ้โม่แม่ขึ้นก่อนแต่ตั้ม ไม่เปียกเลย ต้องมาไว้ต้องมาไว้
หนึ่งมาครับกรรมการนายหนึ่ง
ตั้มมาตั้ง
ตัวต่อไปครับ
ก่อนแต่ตั้มหนึ่งนี่
หนึ่งมาแล้วกรรมการนายหนึ่งเดียว สอง ตัวต่อไปครับ หนึ่งมาหนึ่งมา ตัวเล็กนะครับตัวเล็ก กันจริงมา ตัวต่อไปครับตัวต่อไปครับ ต่อไปครับตัวต่อไปครับ บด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  ตัวต่อไปครับบดบด หนึ่งมาตรงมาตรงมา หนึ่งมาตรงมาตรงมา เร็วบด เราตามมาตามมาเร็ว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  เร็ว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  ปั๊บ หนึ่งมาแล้วกรรมการนายหนึ่งเร็ว ตรงครับตรง ตัวต่อไปครับ ยังยัง เปียบเปียบ ตัวต่อไปครับ เจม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  สอง เจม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 สองมาเจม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  สองเจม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 ตามมา เจม เทียบ หนึ่งมึงหนึ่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 ง ครับตัวต่อไปครับ หนึ่งมาหนึ่งมากรรมการนายหนึ่ง ตรงมาไม้ตรงมาไม้ หนึ่งเดียวกับหนึ่งเดียว ขันหนึ่งนะครับตรงกว้างมุก ยังยังยัง ตรงครับ ตัวต่อไปครับ ยังครับยังครับหนึ่งมา แอนโทนีครับแอนโทนีหนึ่ง ต่อไปครับ ตัวนี้ตัวนี้ ตรงครับ หนึ่งมาแม่ง แม่งหนึ่งมาเร็ว เอาตัวต่อไปครับ บอส ยังยังยัง กลางหนึ่ง นี่ครับตัวท้าย โร่งกับโร่ง ทันไหม ทันไหมครับ โอเคทันกับทันทันทันโดกัน